สวัสดีสมาชิกครับ มีรถใช้งานสวยๆมาฝากอีกหนึ่งคันนะครับ สภาพงามสุดๆเลยสำหรับตัวนี้ขับดีมากๆนะครับ กับ Nissan Sunny นีโอ นะครับ คันนี้หน้าเทียน่าท้ายแตงโมนะครับ ปี สองพันห้า นะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ สีสวยสภาพดีเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์เช็คระบบขับทดลองมาให้เรียบร้อยนะครับ ขับดีมากๆ ขับไกลได้สบายใจ คันนี้สวยสมบูรณ์นะครับ Nissan Sunny นีโอ ปี สองพันห้า เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วนนะครับ คันนี้ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ภายในระบบไฟฟ้า กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าครับ รถโดยรวมสวยมากๆนะครับ และก็ประหยัดสุดๆนะครับ คันนี้ติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดถังโดนัทนะครับ เช็คงานเก็บระบบดูแลมาให้เรียบร้อย สีสวยเต็มภายในสวยสะอาดกว้างขวางนั่งสบาย ดูแลง่าย วันนี้เปิดราคา เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย รับประกันได้รถทุกพื้นที่นะครับ รถอยู่ที่คลองสามปทุมธานีนะครับ คลองสามปทุมธานี หน้าเทียหน้าท้ายแตงโมนะครับ รถสวยกว้างนั่งสบายนะครับ สีสวยๆสภาพดีๆนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานชอบ LPG สายประหยัดจัดไปครับ คันนี้สวยๆสภาพงามสุดๆนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ จับจองก็ได้ทันทีนะครับ รับประกันได้รถทุกพื้นที่นะครับ รับประกันได้รถทุกพื้นที่ครับ รถสมบูรณ์สวยๆครับ มาชมได้มาทดลองขับได้เลยครับ บ้านใกล้บ้านไกล เน้นหาใช้งานอำนวยความสะดวกเดินทางแบบประหยัดกว้างนั่งสบายจัดไปครับ คันนี้ดูแลมาอย่างดีนะครับ ใครชอบโทรเจรจาสอบถามนะครับ ขอรูปเพิ่ม ขอคลิปได้ ไปทดลองขับได้นะครับ บ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับ ขอวิดีโอขอคลิปได้เลยครับ ขอรูปได้เลยครับ รูปมีมาเต็มจัดมาเต็มนะครับ แค่ถ่ายรูปนี่ก็จะเป็นชั่วโมงนะครับ เก็บงานมาให้อีกต่างหากครับ ใส่ใจดูแลรายละเอียดให้ครบครับ รถสภาพสวยๆ เช็คระบบเรียบร้อย ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ ภายในระบบไฟฟ้า มีกล้องหน้ามาให้พร้อมนะครับ คู่มืออยู่ครบนะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ เบาะหนังสภาพดีๆ ไม่แท้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เอกสารครบภาษีไม่ขาดนะครับ นี่มีคู่มือด้วยนะครับ เอกสารครบพร้อมโอน พร้อมขับ พร้อมขายนะครับ ใครสนใจอยากได้รถประหยัดราคาดีๆ สภาพดีๆนะครับ ราคานี้สภาพนี้คุ้มแน่นอนครับ ขับไกลใกล้ได้สบาย ขับประหยัดทน ดูแลง่ายครับ นี่นะครับ ถังโดนัทนะครับ ระบบเช็คมาเรียบร้อย ระบบแก๊สเช็คเรียบร้อย เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ความเย็น แอร์ใช้งานได้ครบครับ แอร์เย็นฉ่ำ ไปชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถโดยรวมถือว่าสวยพร้อมขับพร้อมขาย ใครสนใจอยากได้รถสภาพดีนะครับ อยู่ที่คลองสามปทุมธานี มีบริการจัดส่งทั่วไทย รับประกันได้รถแน่นอนครับ จับจองได้เลยครับ มัดจำได้ครับ ถ้ามัดจำแล้วไม่ได้รถนะครับ มาเก็บเงินคืนที่ผมได้เลย กล้าการันตีครับ คันนี้พี่ชายผมดูแลระบบเช็คให้สมบูรณ์สุดๆนะครับ สวยๆเลยครับ นี่เลยครับ ดูนะครับ ห้องเครื่องเนียนๆนะครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำแต่อย่างใดนะครับ รูปมีมาครบแทบจะทุกมุม ขอรูปเพิ่มอีกก็ได้นะครับ คลิกไปครับ โทรไปครับ ไลน์ไปครับ เจ็ จ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ กับรถสวยๆ Nissan Sunny นีโอ หน้าเทียน่าท้ายแตงโมครับ กว้างนั่งสบายนะครับสำหรับรุ่นนี้ รถชมได้ครับ อยู่ที่คลองสามปทุมธานี ไปทดลองขับนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิม สวยๆเลยครับ สภาพดีๆนะครับ มาได้ครับ มาลองขับเลยครับ จัดส่งทั่วไทย